ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ วันนี้ก็มากับเสียงแหบๆแห้งๆสักนิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา shopping กันสักนิดนึงนะคะ ที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ร้านซุปเปอร์มาร์ทธรรมดานะคะ อันดับแรกเราก็จะเข้าไปที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ากันก่อนค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีสินค้าอะไรให้เราอัปเดตกันบ้างค่ะ สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะน่าใช้มากๆเลยค่ะ แต่ก็แอบเห็นราคานะคะเพื่อนๆไม่เบาเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆอันนี้เขาจะขี่ได้นะคะ ตามถนนทั่วไปเลยนะคะ เหมือนการใช้รถยนต์เลยนะคะเพื่อนๆที่เยอรมันนะคะ มาถึงเครื่องนวดนะคะ ตรงนี้เขาจะใช้ไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นวดเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ สบายเลยนะคะ ไปดูชั้นบนกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามขึ้นมาเลยค่ะ
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ เพราะว่าฝรั่งนี่เขาจะ ดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ รูปร่างน่ารักเชียวนะคะ คือกาแฟนี่บางท่านนี่เขาดื่มคล้ายๆน้ำเลยนะคะเพื่อนๆบางท่านนี่ 5-6 แก้วต่อวันเลยนะคะสำหรับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็ รูปแบบนะคะเพื่อนๆนี่มองจากข้างบนลงไปชั้นล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นขนมค่ะเพื่อนๆมิกเซอร์นะคะ ไว้ปั่นขนมเค้กต่างๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเครื่องย่างปิ้งบาร์บีคิวนะคะ น่าใช้มากๆค่ะ ใช้ไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะ ส่วนมากฝรั่งเขาก็จะใช้อบพวกเนื้อนะคะ หรือไม่ก็เป็นเฟรนช์ฟรายต่างๆนะคะ เป็นมันฝรั่งต่างๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหวีไฟฟ้านะคะเพื่อนๆ เสริมสวยต่างๆนะคะ เป็นหวี รูปแบบชนิดต่างๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่โกนหนวดของท่านผู้ชายค่ะ ผู้หญิงก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ มีหลายรูปแบบหลายขนาดหลายราคาเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องทำกาแฟสำหรับร้านอาหารใหญ่ๆนะคะ พวกรีสอร์ทต่างๆนะคะ เขาจะใช้พวกนี้ทำนะคะเพื่อนๆ นี่ก็หม้ออบลมร้อนอีกชนิดหนึ่งค่ะ ทีวีจอใหญ่ขนาดนี้เข้าห้องหน่อยไม่ได้แน่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มากเลยนะคะ และนี่ก็มาถึงที่หน่อยใฝ่ฝันอยากจะได้มานานนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปเรียนนะคะ นั่นก็คือโดรนค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ถ่ายภาพมุมสูงนะคะ มีติดกล้องนะคะเพื่อนๆ อยากได้มานานแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปเรียนใบขับขี่นะคะ ที่เยอรมันนะคะ ถ้าคุณใช้โดรนที่มีน้ำหนักเกินครึ่งกิโลกรัมนะคะ จะต้องมีใบขับขี่นะคะ หรือใบอนุญาตขับขี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเกมคอนโซลเลอร์นะคะของ Mario นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ลูกชายเลยค่ะเพื่อนๆ สนใจนะคะ แต่เขาก็มีเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันค่ะ นี่ก็เป็นของเล่นนะคะ ที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็จะมีพวกตุ๊กตาที่เป็นของเล่นในเกมด้วยนะคะ ของที่ระลึกในเกมนะคะ ใครที่ชอบเกมแล้วก็อยากได้ของเล่นเป็นที่ระลึกนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ค่ะ ออกจากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เราก็มาต่อกันที่ซูเปอร์มาร์ททั่วๆไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาช็อปของกินของใช้นะคะ เพื่อไว้ทำกับข้าวค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์ทที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีของหลากหลายมากๆเลยค่ะ
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
หลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ สินค้าต่างๆนะคะ ก็ขึ้นราคาเป็นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูเรื่องราคาด้วยค่ะเพื่อนๆ ซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างนี้นะคะ เขามีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ดอกไม้ ดินปลูกนะคะ เขามีทุกอย่างขายนะคะ มาที่เดียวก็ได้ครบเลยค่ะ ไฮเดรนเยียสีสวยๆนะคะ ก็มีนะคะ ต้นเล็กๆค่ะ น่าปลูกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคาร์เนชั่นค่ะ เพื่อนๆหลากสีแล้วก็หลากพันธุ์นะคะ ราคาก็พอใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ น่าหามาปลูกนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ คนชอบต้นไม้นะคะ ก็จะดูแต่ต้นไม้เยอะหน่อยนะคะ ก็ได้ติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ 2 กระถางค่ะ มุมนี้ก็เป็นพวกอาหารแช่แข็งนะคะ ก็มีเยอะมากมายหลากหลายมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ